อาจารย์ครับ ผมอยากให้อาจารย์เป็นที่ปรึกษา ช่วยผมขายหุ้น 30% ในบริษัทแห่งหนึ่ง ที่ผมก่อร่างสร้างมันขึ้นมากับหุ้นส่วนอีกคนหนึ่ง ที่ถือหุ้นมากกว่า 50% เราสองคนเริ่มคุยกันไม่ได้ มีความเห็นต่อการบริหารงานบริษัทไม่ตรงกัน ขัดแย้งกันบ่อยๆ ผมเลยตัดสินใจว่าจะขอเดินจากมาไปสร้างธุรกิจใหม่ของผม แล้วคุณจะขายหุ้นราคาเท่าไหร่ เป็นคำถามที่ถามจากปากผมไป แล้วได้คำตอบกลับมาเล่นเอาผมตะลึงว่า 200 ล้านบาทครับ ผมตั้งสติถามต่อว่า บริษัทมีทุนจดทะเบียนในวันนี้เท่าไหร่ ได้คำตอบว่า 2.0 ล้านบาท และผมถามต่อว่า บริษัททำธุรกิจอะไร ได้คำตอบกลับมาว่า เป็นธุรกิจเทคโนโลยีที่กำลังเติบโตสูงมาก เรื่องรายละเอียดธุรกิจผมขอข้ามไป มาจบลงที่คำถามสุดท้ายว่า งบการเงินปี 63 มียอดขายเท่าไหร่ ได้คำตอบว่า 300 ล้านบาท และมีกำไร 30 ล้านบาท สมองผมเริ่มประมวลผลว่า 200 ล้านบาท กับจำนวนหุ้น 30% ของ 2.0 ล้านบาท สมมุติให้หุ้นมีพาหุ้นละ 1 บาท ต้องแบ่งหุ้นออกเป็น 2.0 ล้านหุ้น เมื่อนำจำนวนหุ้นทั้งหมดนี้ไปหาร 30 ล้านบาท จะได้กำไรต่อหุ้นหรือ EPS 15 บาทต่อหุ้น ถ้าแบ่ง EPS ออกมา 50% จ่ายปันผล จะได้ปันผลเท่ากับ 7.5 บาทต่อหุ้น เอาปันผลนี้ไปใส่ในสมการ เงินปันผลเท่ากับ 1.5% คูณกับราคาหุ้น 7.5 เท่ากับ 1.5 หารร้อยคูณราคาหุ้น ราคาหุ้นจะเท่ากับ 7.5 คูณ 100 หาร 1.5 เท่ากับ 500 บาทต่อหุ้น ที่ผมเอา 1.5% ใส่เข้าไปในสมการ ผมตั้งสมมติฐานว่า การลงทุนในธุรกิจที่กำลังเติบโตสูง ความอยากได้หุ้นของคนลงทุนจะมีมาก ถ้าเทียบกับเอาเงินไปฝากธนาคารได้ 0.50% ต่อปี สู้เอามาลงทุนในกิจการนี้ ซื้อหุ้น แล้วมูลค่าเงินลงทุนเท่ากับราคาหุ้นคือ 500 บาท ได้เงินปันผล 7.5 บาท คิดเป็นผลตอบแทน 1.5% ต่อปี ดีกว่าฝากเงินธนาคารเป็นไหนๆ ด้วยสมการง่ายๆนี้ทำให้ออกราคาหุ้นมาได้ 500 บาท ผมเลยเอา 500 บาทคูณเข้าไปกับ 2.0 ล้านหุ้น ได้มูลค่ากิจการเท่ากับ 1,000 ล้านบาท ลูกศิษย์อยากขาย 30% มูลค่าจะเท่ากับ 300 ล้านบาท แต่นี่ลูกศิษย์อยากได้เงินแค่ 200 ล้านบาท มันมีความเป็นไปได้แล้ว เมื่อรู้ว่ามีความเป็นไปได้แล้ว ผมถามคำถามอีกคำถามเดียว ถามว่า ปี 64 บริษัทมียอดขายเท่าไหร่ ได้คำตอบว่า 1,500 ล้านบาท ใจผมจึงมีคำตอบว่า 200 ล้านบาท ที่ลูกศิษย์อยากได้เงินค่าขายหุ้น 30% ของทุนจดทะเบียนที่ 2.0 ล้านบาท มีความเป็นไปได้มาก จบการสนทนา ผมถามลูกศิษย์ว่ามีแฟนหรือยัง เพราะทีมงานผมที่นั่งคุยด้วยจะได้มีกำลังใจ มีความหวังขึ้นมา หากลูกศิษย์คนนี้ยังไม่มีแฟน เคสนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่ความรู้สามารถเอ็กซเรย์สิ่งที่มองไม่เห็นตรงๆได้ ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่มันคืออะไร การสนทนานี้เกิดขึ้นในกลางปี 64 หาที่ปรึกษาที่ใช่แล้วคุณจะชนะ